ครับผมเมื่อพูดถึงนะครับคอมเมนต์เมื่อกี้ที่พี่น้อง FC ได้เห็นนะครับ จากคอมเมนต์เมื่อกี้นะครับเขาบอกมาว่ารถโนวาไปเชื่อมแกนสเตอร์นะครับหลังจากเชื่อมแกนสเตอร์แล้วนะครับรถ มันเร่งบ่ได้นะครับ ผลสรุปก็คือว่ากล่อง CDI พังนะครับนี่แหละนะครับที่ผมเคยบอกไปว่า เวลาที่ท่านจะเชื่อมรถพ่วงนี่ผมขอค่าแรงสูงๆหน่อยเพราะว่าผมต้องรื้อรถเอากล่อง ECU ออกบางคนก็บอกว่าเชื่อมรถมันบ่เป็นหยังนะครับนี่นะครับหลักฐานชัดเจนนะครับว่าการเชื่อมรถเชื่อมตัวพ่วงมันทำให้ระบบไฟหรือว่ากล่อง ECU มันพัง ถูกขั้นดีดีไปถูกวันไหนดวงไม่ดีวันนั้นคุณจะได้เสียตังค่ากล่อง ECU ให้กับลูกค้าและถ้าลูกค้าใจดีลูกค้ารับผิดชอบให้มันก็ดีไปนะครับอย่างเช่น เนี่ยกรณีนี้นะครับเพื่อนๆนะฝากไว้ด้วยนะครับการที่จะเชื่อมเหล็กบนตัวรถนะครับแนะนำให้ถอดกล่อง ECU ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับเพื่อนๆนะอันนี้นะครับฝากไว้ด้วยเคยเจอแม้กระทั่งนะครับ เชื่อมนะครับเชื่อมแกนสตาร์ทนะครับเชื่อมแกนสตาร์ทจากคันสตาร์ทมันดีดอยู่ดีๆนะครับกดลงแล้วมันดีดขึ้นเองแต่พอคุณไปเชื่อมปั๊บ ทีนี้คันสตาร์ทมันไม่ดีดนะครับเป็นเพราะอย่างเพราะว่าปล่อยไฟ ปล่อยขั้วกาวเข้าผิดจุดทำให้ไฟนะครับมันไปแลนไปวิ่งตามขดลวด เกลียวสปริงนะครับทำให้สปริงมันหมดสภาพมันล้านะครับมันบ่มีค่าความแข็งมันบ่มีค่าเคมันก็เลยกลายเป็นสปริงมันล้า พอสปริงมันล้าคันสตาร์ทบ่ดีดกลับนะครับนั่นก็คือปัญหานะครับเวลาเชื่อมเหล็กนะครับเชื่อมตรงไหน นะครับต้องปล่อยนะครับสายกาวลงณบริเวณนั้นบริเวณที่คุณเชื่อมอย่าให้ไฟมันวิ่ง นะครับจากจุด A ข้ามจุด B ไปหาจุด C บ่ได้นะครับบ่เอานะครับถ้าเชื่อมจุด A ก็ต้องปล่อยไฟลงจุด A นะครับเพราะว่าผมเคยเจอผมมักง่ายเหมือนกันนะครับจากประสบการณ์ปล่อยไฟเข้าไปที่แฮนด์ นะปล่อยไฟเข้าไปที่แฮนด์แต่ผมไปเชื่อมตัวพ่วงข้าง อิหยังเกิดขึ้นหูบ่ ไฟลุกไฟติดที่สายคันเร่งวิ่งลงไปหาคาร์บูเรเตอร์ดีนะครับว่าเวลาผมเชื่อมเหล็กนี่เห็นบ่ผมจะมีกระมังน้ำนะครับมีผ้าชุบน้ำนะครับดีว่ามีผ้าชุบน้ำแล้วผมจับรูดแล้วมันไฟมันดับถ้าบ่สั้นทั้งร้านทั้งมอไซค์คันนั้นวอดเป็นจุนนะครับอันนี้ฝากไว้ให้คิดจะเชื่อมตรงไหนปล่อยสายกาวลงตรงนั้นจะเชื่อมรถให้ถอดแบตเตอรี่ให้ถอด ECU ออกนะครับพี่น้อง FC ถ้าลูกค้ารับไม่ได้กับราคาที่เราจะไปถอดกล่อง ECU กับบ่ต้องรับไปเลยเพราะว่าถ้าพังมาเขาโยนฉี่ให้เจ้า